อ่อนะคือคู่ผู้หลวงรับไปแล้วที่มีกิตเมตตาสูงเจ้าเสื้อในค่บาอาจารย์บ่แองมั่จะพิชตใครบออ่ดิบังเถอาสิ่งที่เฮาแนมบ่เห็นคือบริหมายคมอ่าเพัน,นบ่มีด้ดังที่เกิดขึ้นก็วง่งเฮาเหมือนนี้ เสือกันคนละแน้วาลา